หลายคนถามว่าจอ LED กินไฟเยอะไหม ความจริงคือขึ้นอยู่กับว่าคุณใช้งานแบบไหนนั่นเองครับ เรามาดู ห้า วิธีประหยัดพลังงานจากจอ LED กันครับ ปรับความสว่างให้เหมาะสมกับการใช้งาน โดยไม่จำเป็นต้องสว่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ใช้ Light Sensor อัตโนมัติในการปรับความสว่างตามสภาพแวดล้อมครับ ไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้า กลางวัน หรือกลางคืนเป็นต้นครับ เปิดปิดอัตโนมัติโดยเลือกเปิดเฉพาะช่วงเวลา ก็ช่วยประหยัดการใช้พลังงานได้พอสมควรครับ เลือก controller ที่มีประสิทธิภาพสูง อาทิเช่น Brompton Nova Star เพื่อควบคุมการใช้พลังงานที่แม่นยำครับ เลือกใช้ power supply ที่มีค่า พี เอฟ มากกว่า ศูนย์จุดเก้าห้า ครับ ซึ่งเป็นระบบจ่ายไฟที่เสถียรและช่วยประหยัดค่าไฟได้ครับ และอีกหนึ่งเทคโนโลยีของชนิดหลอดจอ LED ซึ่งออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์การประหยัดพลังงาน และประหยัดไฟในระยะยาวโดยเฉพาะครับ นั่นคือจอ LED ประเภท ดี เอ พี แบบ ทรี in วัน ซึ่งมาพร้อมกับความสว่างที่มากขึ้น แต่ยังคงประหยัดพลังงานอยู่นั่นเองครับ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดต่อกับทีมงานได้เลยครับ จอ LED ประหยัดไฟได้ถ้าเลือกและใช้ให้เป็นครับ